สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้เราก็มีชุดเครื่องมือช่างครับมาชี้เป้าให้สำหรับพ่อบ้านหรือว่าเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาอยากจะได้อุปกรณ์เครื่องมือช่างครับเอาไว้ซ่อมแซมหรือว่างาน ดี ไอ วาย ต่างๆที่บ้านนะครับถือว่าเป็นชุดอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะครบครันนะครับงานซ่อมต่างๆนี่ถือว่าช่วยเราประหยัดงบประมาณในการเรียกช่างมาทำนะครับบางครั้ง วัสดุหรือว่าเครื่องมือต่างๆเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่บ้านเราเนี่ยมันเสียแล้วก็สามารถซ่อมได้นะประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้นะครับพอที่จะ สามารถทำเองได้ก็ทำนะครับถ้าเกิดเรามีอุปกรณ์บางครั้งเนี่ยเราก็คิดว่าทำได้นะครับแต่มันไม่มีอุปกรณ์นี่ก็ถือว่า มันทำไม่ได้นะไปเรียกช่างมานี่ก็ถือว่าต้องใช้เงินใช้ทองเยอะเลยทีเดียวการมีอุปกรณ์ติดบ้านก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีนะครับก็ลองดูครับวันนี้เรามีมานำเสนอให้สามชุดนะครับก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้ครับผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ด้านล่างครับตรงคอมเมนต์นะไปเลือกดูเลือกหากันได้ครับว่าชอบชุดไหนครับกดเข้าไปในตะกร้าก็จะมีให้เลือกอยู่สามชุดสามแบบครับแปดชิ้นห้าสิบชิ้นหนึ่งร้อยสิบสองชิ้นนะครับเครื่องมือก็จะ เยอะตามความต้องการของเพื่อนๆครับอยากได้ชุดไหนก็ลองสั่งดูนะครับจะมีลิงก์สั่งซื้อด้านล่างครับลองเข้าไปดูนะครับผม